ออกจากลังแล้วนะครับผม มาตั้งแล้ว เดี๋ยวก็จะเปิดดู เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค นะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับผม ไม่แตกไม่ร้าว ผ่านแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วเหลืออีก 50% ก็คือ การตรวจเช็ค ของเครื่องนะครับผม สักครู่ครับเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องพร้อมกัน Yamaha PSR 950 นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามเดิมๆนะครับผม เครื่องลูกค้า ขายออกเพราะว่ามีความจำเป็น นะครับดูริมยังขาวสวยเดิมๆนะครับตัวนี้เดิมๆเปิดได้นะครับผม งาม จอภาพสดใสนะครับ กีตาร์คลีนนะครับ กดทุกคีย์ดีทุกปุ่มนะครับผม เป็นเครื่องเดิมๆเลยนะครับ 100% เลยนะฮะตัวนี้ ปุ่มกดอะไรก็ยังใหม่เลยนะฮะ หายากนะฮะที่จะได้เครื่องใหม่ๆงามๆอย่างนี้นะครับผม สนใจก็กิ้งก้างมาครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี 0651125849 นะครับ กับ Yamaha PSR S950 นะครับเพิ่งมาถึงนะครับวันนี้ เครื่องนี้แซมของอาจารย์โอเล่นะครับ ผมจะไม่เอาออกนะครับแซมตัวนี้เพราะว่าแซมดีครับ เล่นกันดูสดๆครับบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรี 065-112-5849 นะครับ สนนราคา 950 สภาพ 99 98% แล้วกันนะครับ เครื่องมือ 2 สภาพใหม่เดิมๆเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ เสนอกันที่ 26,900 บาทครับ พร้อมกระเป๋าใบใหม่ๆสวยๆนะครับ ใครสนใจก็กิ้งกลางมาครับผม เดี๋ยวลงเสียงจังหวะให้เพิ่มนะครับผมแซมใช้ของอาจารย์โอเล่เลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ สวยงามครับผมเครื่องเดิมๆสวยๆหายากแล้วนะครับ สภาพกิ๊บๆนะครับผมตัวนี้ ครับสวัสดีครับ